ของพี่ชายแกนะครับ นะประเด็นในหมวด11ข้อ39เนี่ยมันก็ทำให้สังคมตั้งคำถามว่า เอ๊ะตอนที่ อินฟูคนเนี้ย นะครับไปให้สัมภาษณ์รายการคุณสรยุทธ์เนี่ยบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับธรรมนัสไม่ได้เกี่ยวข้องกับนักการเมืองนะครับเงินทองมาจาก FC อะไรต่างๆทุกๆอย่างไม่เกี่ยวข้องมันก็เลยมีความสงสัยว่า นะครับทำไม ข้อบังคับของมูลนิธิข้อ39ถึงบอกว่าทรัพย์สินทั้งหมดให้ตกเป็นของมูลนิธิธรรมนัส นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องพี่น้องประชาชนต้องติดตามกันต่อไปว่ามีความเกี่ยวข้องหรือไม่ก็นะครับพอมีการ นะครับเผยแพร่ข้อบังคับมูลนิธิของอินฟูไปแล้วเนี่ย นะครับก็เป็นที่ถกเถียงกันในวงการสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนก็ นะครับนะก็รู้สึกแปลกใจบางคนก็ตกใจอ้าวทำไมทรัพย์สินของมูลนิธินะถ้าเลิกกันแล้วเนี่ยตกเป็นของมูลนิธิธรรมนัสหมดเลย นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนจะต้องแสดงความคิดเห็นกันต่อไปนะครับนะต้องตามไปนะแล้วก็เรื่องต่อมานะครับ เรื่องกรรมการมูลนิธิเนี่ย ผมชี้เป้าเปิดประเด็นไปนานแล้วนะครับชี้เป้าแล้วก็เปิดประเด็นไปนานแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องกรรมการมูลนิธินะมี3คน นะครับคนหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดก็ นะครับนะก็เป็น คนในวงการบันเทิง วงการสื่อมวลชนคนหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งก็อยู่ที่ ชลบุรีอีกคนหนึ่งมี3คน นะครับ3คนนี่ก็ นะครับปรากฏไม่มีชื่อของฮีโร่ นะครับหรืออินฟูเลยนะครับที่ผ่านมาสังคมก็เข้าใจว่า อินฟูคนนี้เป็นเจ้าของมูลนิธิ นะครับเพราะว่าใช้ชื่อของท่าน นะครับแล้วก็มีรูปหน้ารูปอะไรต่างๆเวลารับบริจาคแปะลิงก์ นะครับธนาคารกสิกรต่างๆก็จะเป็นชื่อท่านทำไปทำมากลายเป็นว่าท่านไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับมูลนิธิแต่เอาชื่อมูลนิธิมา ใช้ในการรับบริจาค ตอนนี้สังคมก็ตั้งคำถามว่ามูลนิธิของท่านเนี่ยท่านไม่ได้เป็นกรรมการและท่านไม่ได้เกี่ยวข้องกับมูลนิธิ นะครับนะ หรือว่าไม่ได้ท่านไม่ได้เป็นกรรมการใช้คำนี้นะท่านไม่ได้เป็นกรรมการและเหตุใดท่านจึงเอาชื่อมูลนิธิ มาโพสต์ นะครับหรือมาไลฟ์สดแล้วก็มีการเชิญชวนให้มีการรับบริจาคอันนี้ ก็เป็นหน้าที่ของนายทะเบียนกรมการปกครองก็ต้องไปตรวจสอบดูว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นก็ต้องไปว่ากันต่อไปนะครับเพราะโดยทั่วไปแล้วการที่จะ เอาชื่อมูลนิธิมาใช้ประโยชน์ นะครับต้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์ นะถ้าอะไรถ้ามันทำถ้าไม่ได้ทำตามวัตถุประสงค์เนี่ย นะในกฎหมายนะครับเขามีชื่ออยู่นะเดี๋ยวเปิดให้นะพระราชบัญญัติกำหนดความผิดเกี่ยวกับมูลนิธิ2499มาตรา66กรรมการมูลนิธิผู้ใดดำเนินการผิดวัตถุประสงค์ของมูลนิธิ นะครับและน่าจะเป็นภยันตรายต่อความสงบสุขของประชาชนหรือความมั่นคงต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับคือมาตรา66นะครับนะมาตรา66ของกฎหมายมูลนิธินะ2499นะครับนะชื่อกฎหมายก็คือพรบกำหนดความผิดเกี่ยวกับมูลนิธิ2499มาตรา66นะครับเพราะนั้นก็ต้องไปติดตามนะครับว่า นะครับนะอินฟูคนนี้เอาชื่อมูลนิธิมาใช้ ทั้งที่ตัวเองไม่ได้เป็นกรรมการ มันทำได้ไหมก็กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยก็ต้องมาชี้แจงและต้องตรวจสอบเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตแล้ว นะครับตอนนี้มันก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตแล้ว เราไม่ได้เป็นกรรมการ เราเอาชื่อมูลนิธิมานะครับแล้วก็ ดันเป็นชื่อตัวเองและตัวเองก็ไม่ได้เป็นกรรมการเลยไม่ใช่1 ใน 3นะครับแล้วก็มาโพสต์ แปะลิงก์กสิกรรับบริจาคทำได้ไหม นะครับนะคำถามเนี่ยอันนี้ก็นายทะเบียนต้องตอบผมบอกผู้สื่อข่าวก็ลองไปถามนายทะเบียนดูนะครับนะก็คือกรมการปกครองอันที่สอง ตั้งมูลนิธิขึ้นมาแต่ไม่มีอำนาจกรรมการเนี่ย อำนาจไปอยู่กับอินฟูซึ่งไม่ได้เป็นกรรมการเพราะดูจากการให้สัมภาษณ์เมื่อกี้แกให้สัมภาษณ์เมื่อกี้ผมดูแกบอกว่า ในเมื่อสังคมมองว่ามูลนิธินี้ ไม่ได้เป็นของผมผมไม่ได้เป็นเจ้าของมูลนิธิ ที่ผ่านมาผมก็ยังไม่ได้บอกประชาชนว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับมูลนิธิไม่ได้เป็นกรรมการเนี่ยผมก็ไม่เคย บอกประชาชนเลยสังคมก็เลยตั้งคำถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยปกปิดความจริงไหม ถ้าประชาชนเขารู้ความจริงว่ามูลนิธินี้ อินฟูคนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมูลนิธิ นะครับถ้าเขาทราบความจริงเขาอาจจะไม่บริจาคหรือไม่อย่างไรอันนี้มันก็ต้องไปดูนะครับ ว่าไอ้ทำไมไม่ยอมบอกความจริงกับสังคมนะครับว่ามูลนิธินี้ตัวเองนั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้เป็นกรรมการเลย นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ นายทะเบียนกรมการปกครองก็ต้องมาชี้แจงทำได้ไหม เราไม่ได้เกี่ยวข้องกับมูลนิธิแต่เอาชื่อมูลนิธิมาแล้วก็มารับบริจาคทำได้ไหมไม่เราไม่ได้เป็นกรรมการเลยไม่ได้เกี่ยวข้อง ทำได้หรือไม่นายทะเบียนต้องตอบเพราะอันนี้เรื่องใหญ่ นะครับแล้วก็ปรากฏว่า มูลนิธินี้เป็น บุคคลอื่นเป็นกรรมการแล้วก็เอาชื่อของอินฟูไปใช้ นะครับแล้วก็รับบริจาคมาเนี่ยเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องนะฮะบางคนถึงขนาดเปรียบเทียบว่า เอ๊ะถ้าเราไปเปรียบเทียบกับบัญชีม้า เปิดบัญชีแล้วไม่ใช้เองก็มีความผิดเกี่ยวกับเรื่องบัญชีม้าเปิดบัญชีเสร็จไม่ได้ใช้เองเขาเรียกว่าบัญชีม้าก็จำคุกถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ3 ปี บางคนก็เลยบอกเอ๊ะมูลนิธิแบบนี้เขาเรียกมูลนิธิม้าหรือเปล่า นะครับตอนนี้สังคมเริ่มตั้งคำถามว่ามันเป็นมูลนิธิม้าหรือเปล่า เพราะอะไร เพราะคนที่เป็นเจ้าของจริงๆเนี่ยคนที่เปิดมูลนิธิเนี่ยคืออินฟูแต่ไม่มีชื่อ แต่ไอ้3คนเนี่ยไปจดทะเบียนกรรมการเนี่ย จดขึ้นมานะครับ3คนเป็นกรรมการเนี่ยจดมูลนิธิอันเนี้ย แต่ตัวเองไม่ได้มีอำนาจเลยนะครับอินฟูมีอำนาจ นะครับจะรู้ได้ไงว่าอินฟูมีอำนาจดูจากการแถลงข่าวเมื่อกี้การแถลงข่าวว่าไง นะครับนักข่าวไปสัมภาษณ์อินฟูคนดังถามว่า นะในหมวดเท่าไหร่จะแก้11หรือไงข้อ39นะเดี๋ยวดูนะ หมวด11ข้อ39บอกว่า นะครับถ้า นะครับมูลนิธิเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเลิกกันแล้วเนี่ย ข้อ39เนี่ยก็ให้ทรัพย์สินของมูลนิธิตกเป็นของมูลนิธิธรรมนัสเนี่ย จะว่าอย่างไรเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมสั่งให้ทำการแก้ไขเปลี่ยนแปลงครับ นะครับเปลี่ยนเลยจากมูลนิธิธรรมนัสเป็นมูลนิธิขนาดใหญ่เอ๊ะสังคมก็เลยสงสัยว่าอ้าวแสดงว่าไอ้3คนที่เป็นกรรมการมูลนิธิเป็นนอมินีของ อินฟูคนนี้หรือเปล่า นะครับคนก็เลยถามว่าเป็นมูลนิธิม้าหรือเปล่าเพราะเปิดมาแล้ว ไม่ได้ใช้เอง นะครับให้อินฟูเป็นคนใช้อินฟูก็คือเป็นคนที่มีอำนาจอย่างแท้จริงในการจัดซื้อจัดจ้างในการที่จะ โฆษณา นะครับโฆษณารับบริจาคคือหลักแล้วเนี่ยผมถามประธานมูลนิธิ นะครับ นะครับผมถามกับประธานมูลนิธินะครับถามประธานมูลนิธินะที่ผมรู้จักเขาบอกว่า ถ้าเราเปิดมูลนิธิแล้วเนี่ย นะครับนะเปิดมูลนิธิแล้วเนี่ยและเราทำไมฮะ เราจะรับบริจาคเขาต้องมีจัดให้มีการประชุมนะและมีมติให้เปิดรับบริจาคในแต่ละครั้งผมไม่รู้ว่ามูลนิธิของอินฟูมีการประชุมไหม นะครับแล้วก็อนุมัติให้มีการ นะครับอนุมัติให้มีการเขาเรียกอะไร รับบริจาคในแต่ละครั้งมีไหมแล้วก็ในการจะเอาเงินไปใช้แต่ละครั้งมันก็ต้องมีประชุมมีมติผมไม่ทราบว่า มีการประชุมมีมติไหม นะครับรวมถึงอะไรฮะรวมถึงว่า สรุปแล้วเนี่ยการช่วยเหลือประชาชนเอาเงินไปให้ทหารชายแดนอะไรต่างๆทำบังเกอร์อะไรต่างๆเนี่ย นะครับซื้อโดรนซื้ออะไรต่างๆเนี่ยเป็นคำสั่งของอินฟูหรือเป็นอำนาจของคณะกรรมการมูลนิธิอันนี้เป็นน่าสงสัยนะหรือว่ามูลนิธินี้เป็นแค่ มูลนิธิม้าหรือเปล่าน่าคิด นะครับเพราะว่านะครับน่าคิดนะครับแล้วก็ การที่ประชาชนหลงเชื่อบริจาคเงินไปจำนวนหลายร้อยล้านหรืออะไรต่างๆตามที่เป็นข่าวเนี่ยนะเป็นการหลอกลวงประชาชนไหมเป็นการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ไหมเพราะว่าในการ นะครับโพสต์แต่ละครั้งในการไลฟ์สดแต่ละครั้งเนี่ย นะครับก็บอกนะครับว่าอินฟูเนี่ยเป็นเจ้าของมูลนิธิแต่ความจริงไม่ใช่ถ้าเกิดเขารู้แล้วเขาจะรับบริจาคไหม นะมันก็ตั้งคำถามว่าการกระทำดังกล่าวมีความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนไหมตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา343เพราะปกปิดความจริงหรือเปล่าหรือเป็นการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วยข้อมูลเท็จบิดเบือนอะไรต่างๆนะในประการที่น่าจะทำให้บุคคลอื่นได้รับความเสียหายเนี่ยนะครับหรือเป็นโดยมีเจตนาทุจริตนะตามพรบคอมมาตรา14วงเล็บ1นะครับแล้วก็อาจจะไปเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคง นะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับคนก็ส่งข้อมูลให้มานะผมก็ส่งไปให้นักข่าวเยอะแยะนะแต่ก็ไม่ค่อยมีนักข่าวเล่น นะครับหลายๆคนก็บอกนักข่าวหลายสำนักก็กลัวอินฟูคนนี้เพราะเป็นแหล่งข่าวคนสำคัญไม่กล้าแตะต้องนะครับกลัวจะมีปัญหาเรื่องอะไรต่างๆเพราะว่าอินฟูคนนี้ก็จะให้สัมภาษณ์สำนักข่าวก็ฝากสำนักข่าวกล้าๆในการตรวจสอบนะอินฟูท่านนี้ด้วยอย่าไปแบกมากแบกไปแบกมาเดี๋ยวหลังจะหัก นะครับนะ แบกไปแบกมาเดี๋ยวหลังจะหักอันนี้ก็ฝากไว้เดี๋ยวหลังหัก นะครับเอาเรื่องมูลนิธิจบไปแล้วเอานะว่ากันไป นะครับผมได้ข่าวมาล่าสุดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยตอนนี้ก็จะมีคนมาเปิดตัวละครกรรมการมูลนิธิแต่ละคนเป็นใครบ้าง นะครับเท่าที่ผมทราบมากรรมการมูลนิธิแต่ละคนเนี่ยจะถูกเปิดออกมาทีละตัวทีละตัวนะฮะซึ่งกรรมการแต่ละคนเนี่ยเราไปดูใน digital footprint ไปดูใน YouTube อะไรต่างๆจะพบว่าคนเหล่านี้เคยเป็นข่าว ออกรายการต่างๆเยอะแยะมากมายนะเราจะรู้เลยบทบาทตัวละครต่างๆเนี่ยมาเป็นกรรมการได้ยังไงแต่ละคนนะเขาก็เริ่มเปิดกันแล้ว ก็ฝากพี่น้องประชาชนคนดังๆทั้งหลายนะครับไม่ต้องส่งมาให้ผมเปิดอยู่คนเดียวนะผมไม่ได้มีส่วนได้เสียหรือว่าผมก็ไม่ได้มีปัญหากับอินฟูนะแต่หลายๆคนเปิดกันเองด้วยครับ นักข่าวเนี่ย นะส่งมาให้ผมบ้างคนนั้นคนนี้ผมก็ส่งเป็นนักข่าวนักข่าวเปิดกันบ้างไม่ใช่ว่าให้พี่เดย์เปิดอยู่คนเดียว นะเดี๋ยวจะคิดว่าผมเนี่ยมาจ้องทำลายล้างท่านอินฟูนะซึ่งก่อนหน้านี้ก็รู้จักกันดี นะครับ